สวัสดีครับ ผมชื่อ Kacha นนทนันท์นะฮะจาก True Fantasia ครับผม ดีใจมากๆเลยที่วันนี้ได้มาร้องเพลงงานเมืองไทยประกันชีวิตครับ ตะกี้ได้แอบมองอยู่หลังเวที ชื่อน้องอะไรน้องแพร ใช่ไหม น้องแพรหรือน้องไหมนะครับ ทั้งคู่เลยผมเห็นอยู่บนเวทีเมื่อกี้บอกตามตรงมาก่อนว่าผมไม่เคยเห็นแฟนคลับผมทำอย่างนี้มาก่อน ปกติเวลาเห็นแฟนคลับก็คือจะถือป้ายไฟ ยิ้มหน่อย จะถือป้ายไฟ พี่ Kacha แต่วันนี้ ถือว่าเป็นเป็นโอกาสอันดีมากที่ได้เห็นแฟนคลับผมทำอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ ผมว่าหลายๆคนที่ไม่ใช่แฟนคลับเห็นก็คงเอ้ยเพลินตาดีเหมือนกัน เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้ฮะเป็นเพลงช้าของผมเองนะครับมีชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบ แล้วตอนนี้ก็มี มีเพลงเร็วมาอีกหนึ่งเพลงครับชื่อเพลงว่าบ่ายสองก็ผมว่าเพลงมันเต้นได้อะก็เลยอยากชวนน้องแพรน้องไหม เต้นได้เหมือนเพลงเมื่อกี้เลยนะก็อยากจะให้ลุกขึ้นมาเต้น ได้ป่ะ เขาลุกจริงด้วยโอเคครับ บ่ายสองเลยครับ